เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางทิพวรรณจำปา ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนค้อวังวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร รับผิดชอบงานสอนวิชาทัศนศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำเสนอสภาพปัญหา แรงบันดาลใจ และแนวการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning แบบกลุ่มร่วมมือ โดยใช้สื่อและเทคโนโลยีในการเรียนรู้รายวิชาทัศนศิลป์ดังนี้ค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ มีพื้นฐานในด้านการสร้างสรรค์งานศิลปะ เช่นการวาด การลงสี และการใช้อุปกรณ์พื้นฐาน แต่ยังขาดความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับการเลือกวัสดุ อุปกรณ์ และเทคนิคที่เหมาะสมกับแนวคิดหรืออารมณ์ ส่งผลให้ผลงานศิลปะขาดเอกลักษณ์ และไม่สามารถแสดงอารมณ์ หรือสื่อความหมายได้ชัดเจน นอกจากนี้นักเรียนยังมีข้อจำกัดในด้านการวิเคราะห์คุณค่างานศิลปะ โดยแสดงความคิดเห็นเพียงผิวเผิน เช่น สวยหรือแปลก ขาดเหตุผลสนับสนุนการเชื่อมโยงองค์ประกอบทางศิลปะ อีกทั้งการเรียนรู้แบบร่วมมือยังมีปัญหา เช่น การแบ่งงานไม่เท่าเทียม ทำให้นักเรียนบางคนไม่ได้พัฒนาทักษะอย่างเต็มที่ ข้อจำกัดในด้านการใช้สื่อและเทคโนโลยียังส่งผลให้การเรียนเชิงทฤษฎี เน้นการบรรยายปากเปล่า ขาดการใช้สื่อดิจิทัล เช่น PowerPoint หรือวิดีโอ ซึ่งช่วยส่งเสริมสร้างความเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง นักเรียนจึงมองว่าการเรียนทฤษฎีในรายวิชาศิลปะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ขาดแรงจูงใจ และไม่เห็นความสำคัญ ดังนั้นการแก้ปัญหาควรมุ่งเน้นพัฒนาการเรียนรู้เชิงลึกที่เชื่อมโยงทฤษฎีและการปฏิบัติ สนับสนุนการเรียนรู้แบบร่วมมือ เพิ่มการใช้สื่อดิจิทัล และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ให้นักเรียนได้ทดลองใช้วัสดุอุปกรณ์ และเทคนิคอย่างอิสระ เพื่อสร้างผลงานที่สะท้อนตัวตน พร้อมพัฒนาทักษะที่นำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมั่นใจ การวางแผนการดำเนินงาน เพื่อแก้ปัญหา ริเริ่มและพัฒนาการเรียนรู้ทัศนศิลป์ จากสภาพปัญหาที่พบในกระบวนการเรียนรู้ รายวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ดิฉันได้ดำเนินการวางแผนแก้ปัญหา ดังกล่าวอย่างเป็นระบบดังนี้ หนึ่ง การเข้าร่วมกระบวนการ พี แอล ซี ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ การประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อระบุปัญหาที่พบ และร่วมพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน โดยใช้แนวคิด Active Learning มาใช้ ซึ่งมุ่งให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง พร้อมส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ และการสร้างสรรค์ สอง ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้า
1 22ร้อยหกสิบ เน้นมาตรฐาน ส หนึ่งจุดหนึ่ง และตัวชี้วัด ส หนึ่งจุดหนึ่ง ม สี่ ถึง หก ทับ สาม เพื่อสร้างการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความเข้าใจในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเทคนิค พร้อมวิเคราะห์คุณค่างานศิลปะ และถ่ายทอดความรู้สึกได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ยังศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ ข้อมูล เช่น หนังสือโลกศิลปะศตวรรษที่ ยี่สิบ เพิ่มความรู้ในเชิงทฤษฎี สาม จัดทำแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning และการเรียนรู้แบบร่วมมือ แผนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะที่หลากหลายของนักเรียน เช่น การคิดวิเคราะห์ การทำงานร่วมกัน และความคิดสร้างสรรค์ โดยกิจกรรมถูกออกแบบให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน ทั้งการอภิปราย การวิเคราะห์ และการสร้างสรรค์ผลงาน สี่ จัดเตรียมสื่อการสอนและเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อแก้ไขข้อจำกัดในด้านการเรียนรู้เชิงทฤษฎี และการใช้เทคโนโลยี สื่อการสอนที่จัดเตรียมได้แก่ PowerPoint นำเสนอความรู้เรื่องวัสดุอุปกรณ์และเทคนิค พร้อมภาพประกอบและคำอธิบายที่ช่วยให้นักเรียนเข้าใจง่าย แผนภาพผลงานศิลปะที่มีชื่อเสียง ห้า ชิ้น ที่แสดงถึงการใช้วัสดุและเทคนิคที่แตกต่างกัน ใบงานสำหรับให้นักเรียนฝึกคิด และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานศิลปะอย่างเป็นระบบ กล่องวัสดุที่หลากหลาย เช่น ฝาจีบ กระดาษ ใบไม้ สีน้ำ สีโปสเตอร์ ฟองน้ำ และอุปกรณ์สร้างสรรค์อื่นๆ เพื่อให้นักเรียนได้ทดลองใช้อย่างอิสระในการสร้างสรรค์ผลงาน การดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ ดิฉันเริ่มด้วยการนำเสนอ PowerPoint ผลงานศิลปะที่น่าสนใจ ผ่านภาพประกอบที่ช่วยให้เห็นรายละเอียดของผลงานอย่างชัดเจน นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งเรื่องที่มา แรงบันดาลใจ เทคนิคที่ศิลปินใช้ แม้ว่าเราจะไม่ได้สัมผัสกับผลงานจริง แต่ PowerPoint จะช่วยให้เข้าใจบริบทของผลงาน และเห็นรายละเอียดได้มากขึ้น จากนั้นดิฉันอธิบายความรู้ใหม่เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และเทคนิคที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะร่วมกันวิเคราะห์ตัวอย่างผลงานผ่าน PowerPoint โดยเริ่มจากการแสดงเฉพาะภาพผลงาน จากนั้นนักเรียนจะช่วยกันวิเคราะห์ว่า หนึ่ง ศิลปินใช้อะไรเป็นวัสดุ สอง ศิลปินใช้อุปกรณ์ชนิดใด
สาม ศิลปินใช้เทคนิคแบบใด ซึ่งจะถูกเฉลยทีละข้อ เพื่อให้ทุกคนได้ฝึกสังเกตและวิเคราะห์ทีละขั้น ขั้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และกลุ่มร่วมมือ ดิฉันแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน เพื่อทำกิจกรรม สอง ส่วน ได้แก่การวิเคราะห์ผลงานศิลปะ และการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ กิจกรรมที่ หนึ่ง การวิเคราะห์ผลงานศิลปะ แต่ละกลุ่มสุ่มเลือกภาพผลงานศิลปะ ร่วมกันวิเคราะห์ตามหัวข้อใบงาน พร้อมกับบันทึกคำตอบ กิจกรรมที่สอง การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ นักเรียนรับกล่องวัสดุที่เหมือนกัน แต่มีโจทย์ด้านในที่แตกต่างกัน ใช้วัสดุอุปกรณ์ในกล่อง ร่วมกันออกแบบสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยใช้เทคนิคและแนวคิดอย่างอิสระ ทั้งสองกิจกรรมดำเนินไปพร้อมกันในเวลา ยี่สิบ นาที ครูคอยเดินสังเกตให้คำแนะนำและกระตุ้นให้สมาชิกกลุ่มแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ตัวแทนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลการวิเคราะห์และผลงาน พร้อมอธิบายแนวคิดการเลือกวัสดุอุปกรณ์และเทคนิค และอารมณ์ที่ต้องการถ่ายทอด ครูและเพื่อนร่วมชั้นให้ข้อเสนอแนะ ขั้นสรุปบทเรียน ครูย้ำความสำคัญของวัสดุอุปกรณ์เทคนิคและการทำงานร่วมกัน ที่ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ พร้อมกระตุ้นให้นักเรียนต่อยอดความรู้ในอนาคต กิจกรรมนี้เน้นการปฏิบัติจริงและการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือค่ะ สำหรับการประเมินผลของกิจกรรมนี้ครอบคลุม สาม ด้าน ได้แก่ ด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ โดยใช้เกณฑ์การประเมิน ระดับคุณภาพ สี่ ระดับ ระดับดีเยี่ยม ดี พอใช้ และต้องปรับปรุง นักเรียนที่ผ่านเกณฑ์จะต้องได้ระดับ สอง ขึ้นไป หนึ่ง การประเมินด้านความรู้ วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถวิเคราะห์วัสดุอุปกรณ์และเทคนิคที่ศิลปินเลือกใช้ได้ สอง อธิบายการแสดงออกทางทัศนศิลป์ที่มีต่อผู้ชมได้อย่างชัดเจน ประเมินจากใบงานที่หนึ่ง ของกิจกรรมการวิเคราะห์ผลงานศิลปิน โดยใช้แบบบันทึกคะแนนที่กำหนดระดับคุณภาพตามเกณฑ์รูบิก สอง การประเมินด้านทักษะ วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง นักเรียนสร้างผลงานศิลปะที่แสดงอารมณ์ได้ตามโจทย์ที่กำหนด สอง เลือกใช้วัสดุและเทคนิคที่เหมาะสมในการสร้างสรรค์ผลงาน ประเมินจาก ผลงานจากกิจกรรมที่สอง การสร้างผลงานศิลปะโดยใช้แบบบันทึกคะแนน ด้านทักษะตามเกณฑ์รูบิก สาม การประเมินด้านคุณลักษณะ วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง นักเรียนมีความตั้งใจและมีส่วนร่วมในกิจกรรม สอง นำเสนอผลงานได้ชัดเจน ครบถ้วน และสร้างสรรค์ ประเมินจากการสังเกต การทำงานกลุ่ม และการนำเสนอ โดยใช้แบบบันทึกคะแนนตามเกณฑ์รูบิก ผลลัพธ์ที่คาดหวัง กิจกรรมนี้มุ่งเน้นพัฒนาทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ การคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน การสื่อสาร ผ่านการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติและการมีส่วนร่วม ผลงานที่มีคุณภาพและการนำเสนอที่ดีจะสะท้อนความสำเร็จของกิจกรรม พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนนำทักษะเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในบริบทอื่นๆได้อย่างมั่นใจ ขอบคุณค่ะ